ชายจีนคนหนึ่งแบกถังน้ำสองใบไว้บนบ่า เพื่อจะไปตักน้ำที่ริมลำธาร ถังใบหนึ่งมีรอยแตก ในขณะที่อีกใบไม่มีรอยตำหนิ สามารถบรรจุน้ำกลับมาได้เต็มถัง แต่ด้วยระยะทางอันยาวไกลจากลำธารสู่บ้าน จึงทำให้น้ำที่อยู่ในถัง ใบที่มีรอยแตกเหลืออยู่เพียงครึ่งเดียว เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ดำเนินมาเป็นเวลาสองปีค่ะ คนตักน้ำสามารถตักน้ำกลับบ้านได้วันละหนึ่งถังครึ่ง ซึ่งแน่นอนค่ะว่าถังน้ำใบที่ไม่มีรอยตำหนิ จะต้องรู้สึกภาคภูมิใจในผลงานเป็นอย่างยิ่ง ในขณะเดียวกัน ถังที่มีรอยแตกก็รู้สึกอับอายกับความบกพร่องของตัวเอง มันรู้สึกโศกเศร้ากับการที่มันสามารถทำหน้าที่ได้เพียงครึ่งเดียวของจุดประสงค์ที่มันถูกสร้างขึ้นมา หลังจากเวลาสองปีที่ถังน้ำที่มีรอยแตก มองว่ามันล้มเหลว วันหนึ่งที่ข้างลำธาร มันได้พูดกับคนที่ตักน้ำว่า ข้ารู้สึกอับอายตัวเอง เป็นเพราะรอยแตกที่ด้านข้างของตัวข้า ทำให้น้ำที่อยู่ข้างในไหลออกตลอดเส้นทางระหว่างที่กลับไปบ้านของท่าน คนตักน้ำบอกว่าเจ้าเคยสังเกตหรือไม่ ว่ามีดอกไม้เบ่งบานตลอดข้างทางในด้านของเจ้า แต่กลับไม่มีดอกไม้อื่นเลยอีกด้านหนึ่ง เพราะข้ารู้ว่าเจ้ามีรอยแตกอยู่ ข้าจึงได้หว่านเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ลงข้างทางเดินด้านของเจ้า และทุกวันที่เราเดินกลับมา เจ้าก็เป็นผู้รดน้ำให้กับเมล็ดพันธุ์เหล่านั้น เป็นเวลาสองปีที่ข้าสามารถเก็บดอกไม้สวยๆไว้มาประดับบ้าน ถ้าปราศจากเจ้าเราคงไม่เห็นความสวยงามแบบนี้ คนเราแต่ละคนย่อมมีข้อบกพร่อง ไม่มีใครสมบูรณ์ค่ะ แต่ความไม่สมบูรณ์ที่เราแต่ละคนมีนั้น อาจช่วยทำให้การอยู่ร่วมกันนั้นน่าสนใจ สิ่งที่ต้องทำก็คือ ยอมรับคนแต่ละคนในแบบที่เขาเป็น และมองหาสิ่งที่ดีที่สุดในตัวของเขาเหล่านั้น เพราะทุกสิ่งไม่ได้มีเพียงด้านเดียวเสมอ มองอะไรมองให้รอบด้านอย่าเพิ่งรีบค้านหรือด่วนตัดสิน มองอะไรมองให้เห็นจริง เข้าใจทุกสิ่งค่อยตัดสินใจ แม้แต่โลกยังมีด้านดีด้านร้าย คนเราก็เช่นกันค่ะ อย่าลืมว่าเราทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง หาแสงสว่างในตัวเองให้เจอแล้วจะพบว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไร ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ
อ้อมกอดเธอในวันที่เหงา ก็เพียงพอ